นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
เตรียมพบกับคาเฟ่ชานมไข่มุกรับบิดบับเบิ้ลมิงทรีสูตรใหม่รสชาติเข้มข้นเจ้าเดียวในสมุทรปราการซอยด่านสำโรง สี่สิบเอ็ด ตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ตวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโปรฉลองเปิดร้านใหม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำนวนห้าร้อยแก้วตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดแล้วเปิดแล้ววันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ตซอยวัดด่านสำโรง สี่สิบเอ็ด ตลาดนัดเพื่อผู้ค้าเพื่อชุมชนเพื่อสังคมตลาดนัดแนวใหม่อาหารสดสะอาดอาหารอร่อยบรรยากาศดีกึ่งครอบครัวบรรยากาศร่มรื่นพร้อมลานเบียร์สดดนตรีสดทุกวันที่จอดรถสะดวกสบายปลอดภัยจอดได้มากกว่าสามร้อย
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
คันห้องน้ำสะอาดทันสมัยตลาดสดตลาดนัดศูนย์อาหารเปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเปิดให้บริการทุกวันยังไม่จบเพียงเท่านั้นยังมีคลองถมแบกับดินมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าช่วงเปิดตลาดใหม่มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ตซื้อสินค้าตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปรับคูปองชิงรางวัลทองคำโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆอีกมากมายตลาดนัดตลาดสดเปิดใหม่อาหารสดอาหารสำเร็จพร้อมทานตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ตตลาดครบวงจรมาที่นี่ไม่ต้องไปที่ไหนได้ของครบจบที่เดียวเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปเปิดแล้วตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ตอาหารมากมายเสื้อผ้าแฟชั่นเสริมความงามอุปกรณ์มือถือสินค้าราคาถูกจากโรงงานและสินค้าจากเจ้าของผู้ผลิตโดยตรงอีกทั้งท่านจะได้พบกับบรรยากาศชิลๆสถานที่นั่งพักผ่อนมิติใหม่ทั้งยังมีดนตรีไพเราะจากวงต่างๆถึงสองช่วงรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆมาครับชิมช็อปไพเราะต้องที่ตลาดนัดสองสิงห์มาร์เก็ต
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เดินนี้ที่นาเสียงลำลือเสียงเราลือถึงข่าวดีข่าวดีๆอย่างเงี้ยมีหรือใครไม่ถูกใจ นึกถึงวันใหม่ นึกอยากจะให้มันถึงไวๆ ฝันถึงวันใหม่ คงสดใสสวยงาม